อั่งเปาตื่นล้างหน้าแปรงฟันได้แล้วลูก อั่งเปา วันนี้จะไปส่งที่หอแล้วต้องกลับแต่เช้าเพราะว่าพี่เอิร์ธต้องกลับตอนเที่ยง แม่ต้องกลับมาให้ทันพี่เอิร์ธ อ๋อแม่มาแล้ว
สวัสดีครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวเตรียมหาข้าวเช้ากินกันค่ะอ๋อมแอ๋มก็มาจากบ้านยายแล้วอั่งเปาก็เตรียมตัวเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยว ก็จะพากันไปส่งเด็กๆค่ะไปหอนะคะ สวัสดีค่ะพบกับรจนาครัวคนเดินป่าค่ะเช้านี้รจนาก็ ทำกับข้าวนะเพราะว่าต้อง ไปส่งเด็กๆที่หอนะคะ เมื่อเช้าทำต้มยำไก่ค่ะไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะเพราะว่ารีบค่ะ <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวรจนากับเด็กๆหาข้าวกินกันก่อนนะคะมาอั่งเปาเตรียมขนของกลับหอไปขนของช่วยพ่อ เดี๋ยวแม่ไปเปิดหลังรถอันนี้เอาไว้ในรถหรือหลังรถเนี่ย หลังรถไม่น่าจะพอเอาไว้ในรถก็ได้เพราะว่าหลังรถมันจะมีตะกร้าผ้า ของเด็กๆ2อันแล้วก็ของก็เต็มละอันนี้เอาไว้ในรถไว้ให้เด็กนั่งเบียดกัน ก็นั่งเบียดกัน2คนได้อยู่ดอกไปล่ำลาหมาเสร็จเรียบร้อยแล้วได้เวลาออกเดินทางแล้วค่ะเด็กๆไปเรียนนะคะ อะไรหมา
ชอบถ่ายหมาแบบ เบอร์อะ
ถึงร้านพัสดุค่ะ เดี๋ยวขนของ ลงก่อนค่ะ เปายิ้มหน่อยลูก หนูกินอะไรยิ้ม กินอะไร อันนี้คนแก่เคี้ยวหมากเหรอจัดฟันหรือว่ายังไง
หนูสะดุดล้มมา
เหมือนคนแก่ไง กินหมากอ่ะ
น้องคนสมัยก่อนเขาไม่ได้ฮิตแค่หรอหรอเคี้ยวหมาก
ใช่เขายึดฟันหลอ
ฟันดำ
แค่หรอก็คือสวย
เขายึดฟันดำ
เขี้ยวหมากฟันดำ
หนูเป็นกาลเกต กาลเกตฟันไม่ดำ
แวะเซเว่นค่ะ เด็กๆ ถึงแล้วค่ะ ถึงหอเด็กๆแล้ว เดี๋ยวขนของขึ้นไป ซอยเด็กหน่อย เดี๋ยวแม่พา ไปเบิ่งห้องก่อน เขาว่าท่านได้เห็นห้องเลย อยากเห็นห้อง
รกหน่อยหนึ่งตรงที่วางครัว
อ่ะรกนะอ้าวทำไมไม่ทำให้หายรกล่ะ ปะโอเคขนของขึ้นห้องลูก
ไม่รู้ใคร
ถึงแล้วค่ะ อันนี้ห้องเด็กๆนะคะ ข้างหลังนั่นก็จะ เป็นประตูเป็นชานประตูบานเลื่อนโล่งสบายนะคะ เพราะว่าห้องเดิมมันไม่ได้มีระเบียงหลังบ้าน นี่ โอเคจ้า เดี๋ยวรจนากับพี่นายก็ต้องรีบกลับนะคะ เพราะว่าน้องเอิร์ธก็ต้องรีบกลับค่ะ น้องเอิร์ธต้องกลับเที่ยงนะคะ ต้องไปส่งน้องเบลด้วยนะคะ อ้าวพ่อกับแม่จะกลับแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตั้งใจเรียนนะคะ น้องเอิร์ธกับน้องเบล ดีค่ะ ก็มากินข้าวนะคะ ก็จะเตรียมตัวกลับแล้วค่ะ นี่น้องเบลมีคนชมว่าน่ารักด้วย <laughs> หน้าตาเหมือนกันด้วย เขาบอกว่าหน้าตาเหมือนน้องเอิร์ธเลยว่างั้น เหมือนตรงไหน กินข้าวค่ะ แล้วก็จะพากันกลับนะคะ น้องเอิร์ธก็จะกลับไปฝึกงาน ส่วนน้องเบลก็จะกลับไปฝึกงานเหมือนกันค่ะ ให้น้องเอิร์ธไปส่งขึ้นรถที่อรัญค่ะ บขส.อรัญเนาะ ขึ้นรถตู้แล้วก็อยู่ไหนนะลูก อยู่ปทุมคลอง6ใช่ น้องเบลก็ฝึกงานเหมือนกันค่ะ อยู่ปี4แล้ว ก็อยู่คลอง6นะคะ แล้วก็ไว้เดี๋ยวมีโอกาสก็จะมาอีกนะคะ อ๋อมแอมกับอั่งเปาก็รจนากับพี่นายก็ไปส่งมาแล้วค่ะ วันนี้กลับเร็วเพราะว่าพี่เอิร์ธต้องใช้รถ กลับไปฝึกงานค่ะ ปกติถ้าไปรับเองแล้วก็จะไปส่งเองก็จะไปส่งตอนเย็นนะคะ ถ้าเอารถกระบะไปคือมันเปลืองน้ำมันค่ะ ก็เลยต้องเอารถเก๋งไปส่งนะคะ เด็กๆก็จะกลับกันแล้ว ทีนี้ก็จะเหลือพ่อกับแม่2คน ก็จะเงียบๆเหงาๆ
มันเด้กับหมาอยู่
ข้าวก็เขียวชอุ่มสวยมากเลยค่ะ รจนาก็ลืมให้น้องเอิร์ธบินโดรนเก็บภาพไว้ให้ดู เดี๋ยวให้พี่นายบินโดรนไว้ รจนาจะได้เอามาใส่คลิปรจนาตอนขึ้นคลิปของช่องรจนานะคะ เพราะว่าช่วงนี้ข้าวกำลังขึ้นเขียวค่ะ เอาเสื้อเหมือนกันเลย เป็นฝาแฝดกัน ผิวพรรณเหมือนกันเลย <laughs> เสื้อขาด เอิร์ธชอบใส่เสื้อขาด บ๊ายบายค่ะ น้องเบลกับน้องเอิร์ธกลับแล้วดีค่ะ น้องเบลกับน้องเอิร์ธกลับแล้วค่ะ ไปเดินทางปลอดภัยลูก เดี๋ยวค่อยมาใหม่
อืม
ป้าไปเก็บหน่อไม้เถอะ เดี๋ยวรจนาให้พี่นายไปเก็บหน่อไม้
เราไม่
พาไปเก็บหน่อไม้อยู่หลังสวน พี่นายบอกว่าหน่อไม้มันออกสูงแล้วมีจักหน่อ
หลายอยู่
เออ เดี๋ยวไปสับหน่อไม้
แต่ว่า เห็นยาวกว่าสองนอ
เด้อันที่ขึ้นอีกบ่ยาวบ่ทันได้ยาวก็มีเนาะ
อืม
เดี๋ยวรจนาเอาตะกร้าไปเก็บหน่อไม้กับพี่นายก่อนค่ะ พั่ว โอ้บักจก ไป เอา ไปสับหน่อไม้ก่อนค่ะ ปาดหน่อบักอ้วนเลยไอ้นาย มีเมนูหน่อไม้เยอะแยะเลย
สองอันนี่พอบ่
ก็ขุดออกเลย เพราะว่ามันจะได้บ่ต้องเป็นกอใหญ่แรง
อันทางพี่น้ำน่ะ
อืม
ให้มันไปแดนเฮาบ่ให้ไปแดนเขาเนาะ
แม่น
มาใส่ฝรั่งโคก
เอาหากมานำบัดนี้
โอ้ตะกร้าก็เอาตะกร้ามาหน่อยโพ
อ๋อ
เอาเต็มตะกร้าแล้ว
ก็ดี
ถ้าซื้อเขานี่โอ้ ตอนนั้นเขาซื้อเขาเท่าไหร่นะ
กิโลละ35 บาท
นอหนึ่งจากกิโลแบบนี้
หน่อหนึ่ง50 บาทพู้นล่ะ
เดี๋ยวเอาดิน ใส่ปูนลองก่อนปูน ก่อน
ลมคือพัดดีแท้พี่น้อย ดื้อไปไหนลูกหึ ดื้อไปไหน ฮะ เขากำลังเกิดเลย เขียวงามเลย ไปเดิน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  แดงเพื่อนเพื่อน
กล้วยแก่ยังหนอ
ย่างเป็นเหลี่ยมอยู่
ยี่
ท่านไหนมน
ไอ้ย้อนเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมนี่ละสุกซ้ำ
อีกอาทิตย์นึง
สุกคาต้นเลยเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมนี่แหละ
มันยังน้อยเกิน โอ้เป็นตะปูที่หน้าบ้านสองเครือบ่
หน้าบ้านอีกสองเครือ
ดีเลย อยากกินกล้วย
เฮ็ดเมนูหยัง
กล้วยบวชชี
อ๋อกล้วยบวชชีเฮ็ดเมนู แลงนี่บ่ <laughs>
กล้วยมันได้สุกจะมาเมนูแลงนี่จังได
เอ้าก็ไอ้ถามให้เฮ็ดเมนูหยังเฮ็ดเมนูกล้วยบวชชีกล้วยบวชชีมันบ่ได้เป็นกับข้าวเดะเนี่ย
อันนี้อูจะ ต้มไว้ซื่อ
ต้มไว้ซื่อๆ
บ่ทันได้เฮ็ดเลยบ่ทันได้มีน้ำยานางเลย
นี่ครับต้นมะค่าโมงกำลังแตกกิ่งครับนี่ แตกกิ่งแตกแขนง ปีนี้เป็นปีที่3แล้วครับต้นมะค่าโมงที่เอาลงดินปลูก <laughs> ได้แค่นี้แหละครับ3ปี ต้นมะค่าโมงเป็นไม้ที่โตช้า ไม่เหมือนยางนา หรือว่าพะยูงไม้อย่างอีกตะเคียนทอง
แม่นเขาให้เอายางนากับแค่นามาปลูก
โตเร็ว บ่
มันใหญ่ไว อยากได้ปลูกสลัดตรงเนี้ยแถวเนี้ย
ตะเคียนทองก็ใหญ่ไว แต่เอามาปลูกหน้าบ้านเดี๋ยวจะร้อน
บ้า
<laughs> รจนากลัว <laughs> เอาตะเคียนทองมาปลูกหน้าบ้านเดี๋ยวนอนไม่ได้ ออกมาหน้าบ้านตอนกลางคืนนี่หลอน
จ้าตอนนี้ก็ปอก หน่อไม้เสร็จแล้วค่ะปอกเปลือกหน่อไม้แล้วก็จะ มาหั่น แล้วก็จะต้มไว้นะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะรจนาก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนเลยแล้วกันนะคะเดี๋ยวรจนาก็จะฝานหน่อไม้แล้วก็ต้มหน่อไม้ไว้นะคะเอาไว้ทำกับข้าวค่ะเดี๋ยววันไหนรจนาทำเมนูแกงหน่อไม้ก็จะมาทำแกงเปิดหน่อไม้ให้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้รจนาก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะพี่นายนะคะพี่นายไปป่าแล้วค่ะโอเคค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องของรจนาแล้วก็ พี่นายเสมอมานะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์นะคะวันนี้รจนาก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ